ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นอนัตตา อนัตตาก็คือไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริง โลกใบนี้ไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริง โลกใบนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่โลก ธรรมชาติทุกอย่างที่เรามองเห็นได้ด้วยตา รับรู้ได้ด้วยหู ด้วยจมูก ด้วยลิ้น ด้วยกาย ธรรมชาติทุกอย่างที่เรารับรู้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริง สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นหมู่บ้าน เป็นตลาด เป็นอำเภอตำบลจังหวัด เป็นผู้คน เป็นญาติพี่น้องของเรา เป็นพ่อเป็นแม่ลูกหลานของเราก็ดี หรือแม้แต่เป็นร่างกายเราเนี่ย ที่เรามองเห็นได้รับรู้ได้เนี่ย ทั้งหมดนี้ไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริงเลย มันเป็นความหลงของจิต จิตหลงไป หลงไปกับจิตตสังขาร หลงไปกับความคิดนึก เราไหลไปกับความคิดของเราเอง ความคิดไหล เมื่อเราไหลไปกับความคิดเนี่ย ความคิดก็จะให้ค่าว่า ก็นี่ไงร่างกายเรา ก็นี่ไงพ่อเรา นี่ไงแม่เรา นี่ไงลูกหลานเรา นี่ไงบ้านเรา รถเรา นี่ไงตลาด นี่ไงวัด นี่ไงชุมชน นี่ไงหมู่บ้าน นี่ไงจังหวัด นี่ไงโลกของเรา นี่ไงต้นไม้ นี่ไงลำธารแม่น้ำ นี่ไงท้องฟ้า นี่คือความคิดนะ นี่คือความคิดมันไปให้ค่าว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคือนั่นคือนี่